สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือที่ขายดีที่สุดตลอดกาลอีกเล่มหนึ่ง นั่นก็คือหนังสือชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยมานานแล้ว และกลายเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยเช่นกัน หนังสือเล่มนี้เล่าถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เติบโตมากับพ่อสองคน พ่อคนหนึ่งเป็นคนรวย พ่ออีกคนเป็นคนจน ชายคนนี้ได้เรียนรู้แนวคิดเรื่องการเงินจากทั้งสองคน และพบว่าแนวคิดของคนรวยนั้นช่างแตกต่างอย่างมากจากแนวคิดของคนจน หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยแนวคิดทางการเงินที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือแม้แต่คนที่กำลังวางแผนเกษียณ แนวคิดเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้น และนำไปสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ในพอดแคสต์วันนี้เราจะมาเจาะลึกเฉพาะแนวคิดสำคัญๆจากหนังสือเล่มนี้กันครับ ว่าแนวคิดเหล่านี้เป็นอย่างไร และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะครับ คือความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน ความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สินเป็นแนวคิดสำคัญที่สุดประการหนึ่งจากหนังสือพ่อรวยสอนลูก แนวคิดนี้อาจจะดูง่าย แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้ง ทรัพย์สินคือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับเรา ในขณะที่หนี้สินคือสิ่งที่ทำให้เราต้องเสียเงินออกไป ทรัพย์สินสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ คือ 1. ทรัพย์สินที่สร้างรายได้ เช่นบ้าน ที่ดิน ธุรกิจ หุ้น และพันธบัตร 2. ทรัพย์สินที่มีมูลค่า เช่นทอง เพชรงานศิลปะ หนี้สินก็สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆได้เหมือนกันนะครับ คือ 1. หนี้สินระยะสั้น เช่นบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล เป็นต้น 2. คือหนี้สินระยะยาว คือสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ มาดูตัวอย่างของทรัพย์สินกันนะครับ คือบ้านที่เราสามารถปล่อยให้ผู้อื่นเช่าอยู่ 2. ที่ดินที่ปล่อยเช่าได้ 3. ธุรกิจที่ทำกำไรได้ 4. หุ้นที่จ่ายเงินปันผล 5. พันธบัตรที่จ่ายดอกเบี้ยให้เราได้ มาดูตัวอย่างหนี้สินกันนะครับ 1. บัตรเครดิตที่ยังมียอดค้างชำระ 2. สินเชื่อบุคคลที่ยังไม่ผ่อนชำระ หรือผ่อนชำระยังไม่หมด 3. สินเชื่อบ้านที่มียอดผ่อนชำระเหลืออยู่ 4. สินเชื่อรถยนต์ที่มียอดผ่อนชำระเหลืออยู่ มาดูหลักการที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงกันนะครับ หลักการสำคัญประการหนึ่งจากแนวคิดนี้ก็คือ เราควรมุ่งเน้นไปที่การสร้างทรัพย์สินมากกว่าการสะสมหนี้สิน คนรวยส่วนใหญ่สร้างรายได้จากทรัพย์สิน ในขณะที่คนจนส่วนใหญ่ต้องทำงานเพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้สิน ถ้าเราอยากรวย เราควรเริ่มต้นจากการสร้างทรัพย์สินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอย่างของการสร้างทรัพย์สินเช่น ซื้อบ้านขึ้นมาเพื่อปล่อยเช่า 2. ลงทุนในธุรกิจ 3. ลงทุนในหุ้นหรือพันธบัตรต่างๆ ตัวอย่างของการจัดการหนี้สิน เช่น จ่ายหนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เจรจาขอลดดอกเบี้ยหรือผ่อนผันการชำระหนี้ 3. เปลี่ยนเป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำลง หลักการนี้อาจจะดูง่ายแต่อาจจะทำได้ยากในบางครั้ง โดยเฉพาะกับคนที่มีหนี้สินจำนวนมาก หรือไม่มีความรู้ทางการเงินเลย แต่ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่นมากพอ เราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นด้วยการให้ความสำคัญกับทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน ข้อที่ 2 การศึกษาไม่ใช่คำตอบ เป็นแนวคิดที่อาจดูขัดแย้งกับความเชื่อของคนทั่วไป ที่มักมองว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับความสำเร็จในชีวิต แต่หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่คำตอบเดียวสำหรับความสำเร็จทางการเงิน คนรวยส่วนใหญ่ไม่ได้จบการศึกษาสูงนัก แต่พวกเขามีความรู้ทางการเงิน และสามารถบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างของคนรวยที่ไม่จบการศึกษาสูง เช่น 1. คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก จบการศึกษาระดับมัธยมปลายเท่านั้น 2. คุณริชาร์ด บรันสัน นักธุรกิจและนักเขียนชื่อดัง จบการศึกษาระดับมัธยมปลายเท่านั้น และ 3. คุณสตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple จบการศึกษาระดับวิทยาลัยเพียง 6 เดือนเท่านั้น แต่คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จทางการเงินได้ เพราะพวกเขามีความรู้ทางการเงิน และสามารถบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ คราวนี้เรามาดูหลักการที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ หลักการสำคัญประการหนึ่งจากแนวคิดนี้ก็คือ เราควรให้ความสำคัญกับความรู้ทางการเงินมากกว่าการศึกษา การศึกษาช่วยให้เรามีความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงาน แต่ความรู้ทางการเงินจะช่วยให้เราสร้างรายได้และบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จทางการเงิน เราควรศึกษาหาความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมอยู่เสมอ ตัวอย่างของความรู้ทางการเงินที่ควรศึกษานะครับ 1. ความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน ซึ่งเราพูดไปแล้วในบทที่แล้ว 2. การลงทุน 3. การวางแผนภาษี 4. การบริหารความเสี่ยง นอกจากนี้เราควรฝึกฝนการบริหารการเงินอย่างสม่ำเสมอ เช่น 1. ตั้งเป้าหมายทางการเงิน 2. จัดทำงบประมาณรายรับรายจ่าย 3. วางแผนการลงทุน หลักการนี้ก็อาจจะดูยากนะครับ แต่เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนจนทำได้ในที่สุด ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่นมากพอ เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้โดยไม่ต้องจบการศึกษาที่สูงนัก มาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะครับ คือการพยายามเรียนรู้จากคนรวย เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าคนรวยมักมีมุมมองและทัศนคติต่อเงินที่แตกต่างจากคนจน คนจนมักมองว่าเงินเป็นสิ่งที่ได้มายากและควรใช้ให้คุ้มค่า ในขณะที่คนรวยมองว่าเงินเป็นสิ่งที่สามารถสร้างได้และควรใช้เพื่อสร้างกำไร คนรวยมักมีแนวคิดและทัศนคติต่อเงินที่ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จทางการเงินได้ มาดูหลักการที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงกันนะครับ หลักการสำคัญประการหนึ่งจากแนวคิดนี้ก็คือ เราควรเรียนรู้จากคนรวย และนำแนวคิดจากพวกเขามาปรับใช้กับชีวิตของเรา เราสามารถเรียนรู้จากคนรวยได้หลายวิธีครับ 1. อ่านหนังสือหรือบทความเกี่ยวกับความสำเร็จทางการเงิน 2. ฟังการสัมมนาหรือเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการเงิน 3. พูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน นอกจากนี้เราควรสังเกตพฤติกรรมของคนรวยและลองทำตามดูบ้าง ตัวอย่างเช่น คนรวยมักมีนิสัยประหยัดและหมั่นลงทุน เราควรลองประหยัดเงินและลองลงทุนดูบ้าง หลักการนี้อาจจะดูง่ายนะครับ แต่จะทำได้ยากสำหรับบางคน โดยเฉพาะกับคนที่มีทัศนคติต่อเงินที่แตกต่างจากคนรวย แต่ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่นมากพอ เราก็จะสามารถเปลี่ยนทัศนคติต่อเงินของเราได้ และเรียนรู้จากคนรวยจนประสบความสำเร็จทางการเงินได้เช่นกัน ตัวอย่างนะครับ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนของแนวคิดและทัศนคติต่อเงินของคนรวยที่เราสามารถเรียนรู้ได้ 1. แนวคิดเรื่องทรัพย์สินและหนี้สิน คนรวยมักให้ความสำคัญกับทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน พวกเขาเชื่อว่าทรัพย์สินสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขา ในขณะหนี้สินมีแต่จะทำให้พวกเขาต้องเสียเงินออกไป 2. แนวคิดการลงทุน คนรวยมักลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่ง พวกเขาเข้าใจว่าการลงทุนเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างรายได้จากทรัพย์สิน และสุดท้ายนะครับ ข้อ 3 แนวคิดเรื่องทัศนคติต่อเงิน คนรวยมักมีทัศนคติที่ดีต่อเงิน พวกเขาเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งที่สามารถสร้างได้และควรใช้เพื่อสร้างผลกำไร มาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะครับ เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าเวลาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ยิ่งเราเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเวลาให้เงินเติบโตมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเริ่มลงทุนตอนอายุ 20 ปี และลงทุนอย่างสม่ำเสมอเดือนละ 10,000 บาท ด้วยอัตราผลตอบแทน 10% ต่อปี เราจะมีเงินออมรวม 1 ล้านบาทภายในเวลา 20 ปี แต่ถ้าเราเริ่มลงทุนตอนอายุ 30 และลงทุนอย่างสม่ำเสมอเดือนละ 10,000 บาท ด้วยอัตราผลตอบแทน 10% ต่อปี เราจะมีเงินออมรวม 600,000 บาทภายในเวลา 20 ปี จะเห็นได้ว่าถ้าเราเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ เราก็จะมีเงินออมมากขึ้นเท่านั้น คราวนี้มาดูหลักการที่ใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ ง่ายๆ คือเราควรเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย เราสามารถเริ่มต้นลงทุนได้แม้มีเงินไม่มาก โดยลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นเงินฝากประจำ กองทุนรวมตลาดเงิน นอกจากนี้เราควรศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูตัวอย่างกันนะครับ 1. การลงทุนในเงินฝากประจำ การลงทุนในเงินฝากประจำเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นการลงทุน 2. การลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงิน การลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงิน เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาเงินต้นและได้รับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ และสุดท้ายนะครับ การลงทุนในหุ้น การลงทุนในหุ้นเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงเช่นกัน ถ้าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุอย่างน้อย และสม่ำเสมอ เราก็สามารถสร้างความมั่งคั่งในอนาคตได้เช่นกันครับ ข้อที่ 5 ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป อสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่มีความต้องการสูง เนื่องจากผู้คนจำเป็นต้องมีที่อยู่อาศัย หรือพื้นที่ทำธุรกิจ นอกจากนี้อสังหาริมทรัพย์ยังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เนื่องจากที่ดินมีอยู่อย่างจำกัด คราวนี้เรามาดูหลักการที่ใช้ได้ในชีวิตจริงกันนะครับ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ดังนี้ 1. การลงทุนเพื่อเก็งกำไร การลงทุนเพื่อเก็งกำไรเป็นการคาดการณ์ว่าราคาของอสังหาริมทรัพย์จะสูงขึ้นในอนาคต จึงซื้ออสังหาริมทรัพย์มาเก็งกำไร 2. การลงทุนเพื่อสร้างรายได้ การลงทุนเพื่อสร้างรายได้เป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์มาปล่อยเช่า หรือเพื่อให้ได้รับรายได้จากค่าเช่า ตัวอย่างนะครับ 1. การลงทุนเพื่อเก็งกำไร ตัวอย่างก็คือ การซื้อที่ดินเปล่าในทำเลที่มีแนวโน้มได้รับการพัฒนาจากรัฐบาล ตรงนี้เราสามารถที่จะเก็งกำไรเพื่อขายต่อในอนาคตได้ 2. การลงทุนเพื่อสร้างรายได้ ตัวอย่างก็คือการซื้อคอนโดมิเนียมมาแล้วก็นำมาปล่อยเช่า ถ้าเราเลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เหมาะสม เราก็สามารถได้รับผลตอบแทนที่ดีได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็ควรศึกษาและวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน ข้อที่ 6 สร้างธุรกิจของตัวเอง เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าการสร้างธุรกิจของตัวเองเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างรายได้และสร้างความมั่งคั่งให้ชีวิต การสร้างธุรกิจของตัวเราเองทำให้เราสามารถสร้างรายได้จากสินทรัพย์ที่เราเป็นเจ้าของเอง ซึ่งแตกต่างจากการทำงานเป็นลูกจ้างที่มีรายได้ของเราขึ้นอยู่กับผู้อื่น นอกจากนี้การสร้างธุรกิจของตัวเอง ยังทำให้เรามีอิสระในการทำงานและกำหนดทิศทางของชีวิตได้ มาดูหลักการในชีวิตจริงกันนะครับ ว่าสามารถไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง การสร้างธุรกิจของตัวเองอาจดูเป็นเรื่องยาก แต่ก็มีหลายคนประสบความสำเร็จจากการสร้างธุรกิจของตัวเอง ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง เราก็สามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้เช่นกัน ตัวอย่างนะครับ ธุรกิจค้าปลีก เช่น ร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้า ธุรกิจบริการ เช่น ร้านอาหารหรือโรงแรม หรือธุรกิจด้านเทคโนโลยี เช่น ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ถ้าเราเลือกธุรกิจที่เหมาะสมและดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ เราก็สามารถสร้างรายได้และสร้างความมั่งคั่งได้ อย่างไรก็ตาม การสร้างธุรกิจก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูง เหมาะกับคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างจริงจัง และศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนจะเริ่มตัดสินใจสร้างธุรกิจนะครับ ข้อที่ 7 ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งครับที่คนรวยมีความคิดที่แตกต่างออกไป คือการปกป้องตัวเองจากภาษี เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าภาษีเป็นภาระที่ต้องจ่ายให้กับภาครัฐ แต่เราสามารถลดภาระภาษีได้ด้วยการวางแผนภาษีอย่างเหมาะสม ภาษีเป็นรายได้หลักของรัฐที่ใช้ในการจัดหาสวัสดิการสาธารณะต่างๆ เช่นการศึกษา การสาธารณสุข หรือถนนหนทางทั่วไป อย่างไรก็ตามภาษีอาจกลายเป็นภาระหนักสำหรับประชาชนได้ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้สูงๆ เรามาดูหลักการที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ เราสามารถลดหย่อนภาษีได้หลายวิธีครับ 1. เลือกการลงทุนที่เหมาะสม การลงทุนบางประเภทเช่นกองทุนรวมระยะยาวหรือ LTF และกองทุนรวมหุ้นระยะยาวเพื่อการออมหรือ SSF ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ 2. ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี รัฐบาลมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆมากมาย เช่นการหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนต่างๆ อันนี้เราก็ควรศึกษาให้ดีและรอบคอบนะครับ และสุดท้ายข้อ 3 พยายามบริหารความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงที่ดีจะช่วยให้เราลดภาษีได้ เช่นการวางแผนเกษียณอายุอย่างเหมาะสม ต่อไปเป็นตัวอย่างบางส่วนของวิธีการลดภาระภาษี 1. เลือกการลงทุนที่เหมาะสม ตัวอย่างเช่นการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือ LTF และกองทุนรวมหุ้นระยะยาวเพื่อการออม SSF สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 30% ของเงินลงทุน 2. ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ตัวอย่างเช่นการหักค่าใช้จ่ายในค่าลดหย่อนต่างๆ เช่นค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ค่าประกันชีวิตเป็นต้น และ 3. บริหารความเสี่ยงตัวอย่างเช่น การวางแผนเกษียณอายุอย่างเหมาะสม เช่นการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อเลี้ยงชีพหรือ RMF สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 30% ของเงินลงทุน และได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอื่นๆ เช่น ยกเว้นเงินภาษีปันผลและภาษีดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเราควรวางแผนภาษีอย่างเหมาะสม ก็จะสามารถลดภาระภาษีได้ และนำเงินไปลงทุนหรือใช้จ่ายอย่างคุ้มค่ามากขึ้น มาถึงข้อที่ 8 นะครับ คือการบริหารความเสี่ยง เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าความเสี่ยงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถบริหารความเสี่ยงเพื่อลดผลกระทบจากความเสี่ยงต่างๆได้ ความเสี่ยงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว การเงิน หรือธุรกิจ ถ้าเราไม่บริหารความเสี่ยงเลย เราก็อาจจะได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงอย่างรุนแรง มาดูหลักการที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงกันนะครับ 1. การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เช่นการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ 2. การลดระดับความเสี่ยง เช่นลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทเพื่อกระจายความเสี่ยง 3. การโอนความเสี่ยง เช่นการซื้อประกันเพื่อคุ้มครองความเสี่ยงต่างๆ ตัวอย่างนะครับ การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงตัวอย่างเช่นการลงทุนในเงินฝากประจำ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ 2. การลดระดับความเสี่ยง เช่นการลงทุนในกองทุนรวมผสม ซึ่งเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทเพื่อกระจายความเสี่ยงออกไป 3. การโอนความเสี่ยงตัวอย่างเช่นการซื้อประกันชีวิต เพื่อคุ้มครองความเสี่ยงในกรณีเสียชีวิตหรือเจ็บป่วย ถ้าเราบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสม เราก็สามารถลดผลกระทบจากความเสี่ยงได้ ซึ่งจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ง่ายขึ้น มีหลักการเพิ่มเติมมาแถมอีกสักนิดนึงครับ คือ 1. เราควรติดตามความเสี่ยง เราต้องติดตามความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ เพื่อประเมินผลกระทบจากความเสี่ยงและเตรียมรับมือไว้ 2. การปรับตัวต่อความเสี่ยง เราต้องพร้อมที่จะปรับตัวต่อความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นการเปลี่ยนแผนการลงทุนหรือแผนธุรกิจเพื่อรองรับความเสี่ยงต่างๆ 3. การยอมรับความเสี่ยง เราต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้บ้าง เพราะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยงได้ทั้งหมด มาถึงข้อที่ 9 กันแล้วนะครับ ทัศนคติสำคัญที่สุด เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าทัศนคติของเราที่มีต่อสิ่งต่างๆ นั้นมีความสำคัญมากกว่าความรู้หรือความสามารถของเรา ทัศนคติของเราเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมองเห็นโอกาสหรือมองเห็นอุปสรรค เราจะเรียนรู้หรือเราจะล้มเหลว หลักการที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ คือทัศนคติที่ดีจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาส และมองหาทางแก้ปัญหา เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราจะมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนของทัศนคติที่ดีนะครับ 1. ทัศนคติเชิงบวก ทัศนคติเชิงบวกจะช่วยให้เรามองเห็นด้านดีๆของสิ่งต่างๆ และเราจะมองหาโอกาสใหม่ๆ เราจะไม่สิ้นหวังครับ 2. ทัศนคติแห่งการเรียนรู้ ทัศนคติแห่งการเรียนรู้จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เราจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เราจะพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และสุดท้ายคือทัศนคติแห่งความสำเร็จ ทัศนคติแห่งความสำเร็จจะช่วยให้เรามุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ถ้าเราพัฒนาทัศนคติที่ดีต่อสิ่งต่างๆ เราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น นอกจากหลักการข้างต้นแล้ว ยังมีหลักการเพิ่มเติมบางประการที่สามารถใช้พัฒนาทัศนคติที่ดีได้ เช่น 1. การมองโลกในแง่ดี พยายามมองหาด้านดีๆของสิ่งต่างๆในชีวิตอยู่เสมอ 2. การยอมรับความผิดพลาด ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและเรียนรู้จากมัน 3. การมุ่งเน้นไปที่เป้าหมาย มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของเราและอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค หลักการเหล่านี้จะช่วยเราพัฒนาทัศนคติที่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อที่ 10 คือไม่หยุดการเรียนรู้ เป็นแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่เสมอ เพราะโลกของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความรู้และทักษะของเราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตามไปด้วย ถ้าเราหยุดเรียนรู้ เราก็จะล้าสมัยและจะไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงรอบๆตัว หลักการที่ใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้หลายวิธีครับ คือ 1. การศึกษาอย่างเป็นทางการ เช่นการเข้าเรียนในสถาบันต่างๆ 2. การศึกษาด้วยตัวเอง เช่นอ่านหนังสือหรือค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต 3. การฝึกฝนในสนามจริง เช่นการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือทดลองลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนของการเรียนรู้ คือ 1. การศึกษาอย่างเป็นทางการ เช่นการเข้าเรียนในหลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพ หรือเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกเพื่อเพิ่มความรู้และทักษะต่างๆ 2. การศึกษาด้วยตัวเอง เช่นการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนและเพิ่มทักษะการลงทุน 3. การฝึกฝน เช่นการทดลองทำธุรกิจใหม่ๆเล็กๆก่อน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสายธุรกิจนั้นๆ ถ้าเราเรียนรู้อยู่เสมอ เราก็จะทันกับการเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จได้ นอกจากหลักการข้างต้นแล้วยังมีหลักการเพิ่มเติมบางประการที่สามารถใช้เรียนรู้ได้ เช่น 1. การกำหนดเป้าหมายแห่งการเรียนรู้ การกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้เราให้ชัดเจน เช่นต้องการเรียนรู้อะไร เรียนรู้เพื่ออะไร จะช่วยให้เรามีความชัดเจนและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น 2. วางแผนการเรียนรู้ การวางแผนการเรียนรู้ของเราให้เหมาะสม เช่นกำหนดเวลาเรียน เลือกวิธีการเรียนอย่างเหมาะสม จะช่วยเราจัดการตารางเวลาในแต่ละวันได้ดีขึ้น และ 3. การติดตามผลการเรียนรู้ พยายามติดตามผลการเรียนรู้ของเราอยู่เสมอ เพื่อประเมินว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้นั้นมันคุ้มค่าหรือเปล่า มาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับ ความสำเร็จทางการเงินเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ เราไม่ควรย่อท้อต่ออุปสรรคและควรเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แนวคิดทั้ง 10 ข้อข้างต้นเป็นแนวทางที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จทางการเงินได้มากขึ้น แนวคิดเหล่านี้อาจจะดูเรียบง่าย แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเรานำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริง เราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องลงมือทำและอย่ารอให้โอกาสมาถึงเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทางการเงินตามที่ตั้งใจไว้นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ พบกับผม NewVeerachai ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ